ถ้ำอาถรรพ์สอง เหตุบังเอิญ เรื่องราวของทีมหมูป่าที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ที่ดังไปทั่วโลก คงจะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง ที่บันทึกไว้อย่างยาวนาน ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่เป็นเหตุการณ์ของโลก โดยมีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างที่คละเคล้ากันไป ทั้งความวิตกกังวล ความเศร้าโศกเสียใจ การประสานงาน ความร่วมมือระหว่างประเทศ จิตอาสาทำดีด้วยใจ ความน่ารัก ไร้เดียงสา การใช้เทคนิคล้ำยุคในการช่วยเหลือ ความกล้าหาญ เสียสละ การเป็นผู้นำ การตัดสินใจ ความตลกขบขัน ความตื่นเต้นระทึกขวัญ สิ่งเหนือธรรมชาติ อีกมากมาย เรียกว่าเป็นภาพยนตร์ไทยเลย เพราะมีทุกอารมณ์ครบถ้วน ฉันคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้คือ การนำตัวเด็กออกจากถ้ำจนประสบความสำเร็จนั้น เกิดจากการตัดสินใจเด็ดขาด การวางแผนงานที่รัดกุม ซ้อมกันก่อน เพื่อลดความผิดพลาดให้น้อยลง มีการเปลี่ยนแผนทุกวัน เพื่อรองรับสถานการณ์ ทีมกู้ภัยที่เก่งระดับโลก ประสบการณ์สูง มีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ และความทุ่มเทเสียสละของทุกคน ทว่าความเก่งอย่างเดียวอาจจะไม่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ นั้นต้องบวกกับความเฮงเข้าไปด้วย เมื่อหันกลับมาดูเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ ก็แปลกใจว่าสิ่งต่างๆมันดูเหมือนบังเอิญหลายอย่างเหลือเกิน เขาว่ากันว่าในพระพุทธศาสนามันไม่มีเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างเกิดเพราะกรรม อันเป็นเหตุ เป็นปัจจัยกรรมตอนนี้ เกิดผลในอนาคต กรรมในอดีต เกิดผลในปัจจุบัน เหตุการณ์นี้มีหลายสิ่งที่บ่งชี้ถึงเหตุบังเอิญเยอะเกินไปจริงๆ อย่างแรก เด็กๆและโค้ชบังเอิญเข้าไปในถ้ำ ทั้งๆที่ตั้งใจเข้าไปแค่ชั่วโมงเดียว บังเอิญฝนตกหนัก น้ำไหลมาท่วมปากถ้ำ บังเอิญเด็กและโค้ชเคยเข้ามาแล้วลึกกว่านี้อีก เลยไม่ตกใจหาที่พักให้พ้นน้ำ ได้ที่เนินนมสาว ก่อนหน้านี้โค้ชเอกที่บังเอิญเคยบวชเป็นสามเณรมานานกว่าสิบปี บังเอิญเคยพบครูบาบุญชุ่มที่ประเทศพม่า ช่วงเดือนตุลาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาแล้ว เลยได้ถ่ายทอดวิชา สมาธิให้กับน้องๆทีมหมูป่า เพื่อให้ประหยัดพลังงาน และไม่หิวมากนัก และบังเอิญ เด็กๆรักและเชื่อฟังโค้ชมาก จึงรวมกันเป็นกลุ่มก้อน และไม่มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันเลย แชร์อาหาร ไฟฉาย กันอย่างรู้รักสามัคคียิ่ง ก่อนหน้านี้ ฮีโร่ถ้ำหลวง ริชาร์ด สแตนตัน นักดำน้ำในถ้ำที่เป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดในโลก ชาวอังกฤษ บังเอิญพบกับพยาบาลสาวชาวไทย ที่ไปเที่ยวประเทศอังกฤษ แล้วมีคนแนะนำให้รู้จัก พอต้องมีภารกิจ ช่วยทีมหมูป่า บินมาเมืองไทย ก็ให้บังเอิญเธอเป็นคนจังหวัดเชียงราย แถวแถวถ้ำพอดี พูดภาษาอังกฤษก็คล่อง เลยต้องบังเอิญมาเป็นล่ามอาสาสมัคร ให้กับทีมกู้ภัย จนสนิทสนมกันดี ส่วนในอนาคต เรื่องราวจะโรแมนติกแบบในภาพยนตร์หรือเปล่า ต้องรอติดตามตอนต่อไป จอห์น วอลเลนเทน ฮีโร่นักดำน้ำอังกฤษอีกท่านหนึ่ง ก็ให้สัมภาษณ์ว่า การพบเด็กมันเหลือเชื่อมาก เพราะระดับน้ำสูงมาก เมื่อมีที่โผล่ให้หายใจ เขาก็โผล่หัวขึ้นมาเหนือน้ำ บังเอิญโผล่มาช่วงเนินนมสาวพอดี พอได้กลิ่นเด็ก เด็กก็บังเอิญได้ยินเสียงฝรั่งคุยกัน เลยลงมาดู เลยบังเอิญพบกัน การที่เป็นช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกพอดี เด็กที่หาย ก็บังเอิญเป็นทีมฟุตบอล ทำให้กระแสสนใจเป็นวงกว้าง มีนักข่าวต่างประเทศบินเข้ามาทำข่าวเป็นจำนวนมาก ดังไปทั่วโลก มีการเปิดตัวพระเอกของเรื่องคือท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ท่านณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ที่บังเอิญไม่ได้จบรัฐศาสตร์ สิงห์ดำสิงห์แดงแบบใครๆ แต่จบวิศวกรรมโยธา และก็อีกนั่นแหละ บังเอิญจบปริญญาโทด้านธรณีศาสตร์และการสำรวจ จากสหรัฐอเมริกาพอดี นับว่ารู้เรื่องภูมิศาสตร์ที่สุดคนหนึ่ง และสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษเพื่อประสานงานกับทีมนานาชาติได้อย่างดี และแม้ว่าคำสั่งย้ายจะออกมาแล้ว แต่บังเอิญราชกิจจานุเบกษายังไม่ออก แต่พอราชกิจจาออกมา ระหว่างงาน จึงต้องดำเนินงานให้แล้วเสร็จ แล้วจึงย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาตามคำสั่ง คาดว่าท่านผู้ว่าท่านมีสปอตไลท์ฉายถึงความเก่งกาจ เป็นผู้นำอย่างถูกที่ถูกเวลาจริงๆ อนาคตน่าจะสดใสรุ่งเรืองทีเดียว บังเอิญว่าพ่อของน้องหมูป่าคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่ม เลยนิมนต์มาทำพิธีหน้าถ้ำ ที่เกรียนคีย์บอร์ดที่ไม่เชื่อถือก็พูดจาไม่ดี ไม่เชื่อ ทั้งๆที่ครูบาท่านก็มาตามคำนิมนต์ ทำพิธีทางศาสนาตามธรรมดา นั่งสมาธิ ทำพิธีถอนครึด หรือสิ่งอัปมงคล ตามความเชื่อของคนแถวนั้น แผ่เมตตาเปิดถ้ำ ในที่ที่ไม่ธรรมดา คือท่านบังเอิญเป็นพระสายกรรมฐาน และบังเอิญมีประสบการณ์ทำสมาธิในถ้ำอย่างช่ำชอง ท่านมาสามครั้ง และได้พูดว่า อีกสองวันจะเจอเด็ก ปลอดภัยทุกคน และบังเอิญเป็นไปตามนั้นจริงๆ ในการสัมภาษณ์นักดำน้ำฝรั่ง ที่มากู้ภัยในสารคดีของต่างประเทศ หลายคนพูดถึงความลี้ลับความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำด้วย ความฉงนฉงาย เพราะหลายคนพูดว่า พวกเขาคิดว่าเด็กอาจจะต้องเสียชีวิตไปอย่างน้อย สามถึงสี่ คน เขาไม่ได้คิดว่าทุกคนจะออกมาอย่างปลอดภัย เพราะการดำน้ำในถ้ำนั้นยากมาก ขนาดคนมีประสบการณ์ เรายังเสียนอตอสมานกุนัน อดีตหน่วยซิลที่เก่งกาจ วีรบุรุษถ้ำหลวงไปหนึ่งคนอย่างน่าเศร้าสลดใจยิ่ง แต่ถ้าไม่มีปฏิบัติการกู้ภัย อาจจะต้องเสียเด็กๆไปทั้งหมด เพราะอากาศลดลงมาเหลือน้อย ฝนกำลังจะตกรอบใหญ่ และเด็กๆเริ่มปอดอักเสบกันแล้ว แถมอาหารก็ไม่สามารถดำน้ำเอาเข้าไปได้ทุกวัน การนำเด็กออกมานั้นยากมาก มีหลายสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาเช่น ถ้าน้ำเข้าหน้ากากได้ ไม่มีทางเลย นอกจากเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ โดยเฉพาะน้องคนสุดท้ายที่ตัวเล็กที่สุด จนหน้ากากและเวชสูทหรือชุดดำน้ำไม่พอดี การที่น้องๆทีมหมูป่าบังเอิญรอดชีวิตทั้งหมด ส่วนใหญ่ฝรั่งมองว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ แถมบังเอิญมีแพทย์ที่จบหลักสูตรมนุษย์กบและอื่นๆอีกมากมาย จนใครๆให้ฉายาว่ามนุษย์ที่แกร่งที่สุดในปฐพี คือพันโทนายแพทย์ภาคโลหานชุน และบังเอิญมีวิสัญญีแพทย์ชาวออสเตรเลียที่บังเอิญเป็นนักดำน้ำ มีประสบการณ์กู้ชีพในถ้ำ เข้าไปช่วยในการกู้ภัยอีกด้วย คือนายแพทย์ริชาร์ด แฮร์ริส และบังเอิญแผนการช่วยเหลือเด็กและโค้ชต้องอาศัยวิสัญญีแพทย์ ฉีดยาให้ไม่รู้สึกตัว แพทย์ดำน้ำกู้ภัยในถ้ำที่เก่งระดับโลกก็แปลก หายากสุดๆ แต่ดันบังเอิญเป็นหมอดมยาอีกด้วย ซึ่งพอช่วยเด็กออกมาได้ บังเอิญบิดาได้เสียชีวิตลงในวันเดียวกัน เรื่องความเชื่อส่วนบุคคล หมอภาคยังเปิดเผยว่าก่อนเข้าถ้ำได้คิดถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า เพื่อขอพระบารมีปกเกล้า รู้สึกว่าทรงไม่ได้ไปไหน ทรงอยู่ด้วยตลอด ตอนแรกวางแผนออกจากถ้ำหกคนก่อน แต่บังเอิญมีเหตุให้อุปกรณ์ไม่พอ และออกมาเป็นทีละสี่คน บังเอิญว่าหมออยู่ในถ้ำเก้าวัน ออกวันสุดท้าย บังเอิญออกมาเก้าคนพอดี คือเด็กสามคน โค้ช และหมอกับหน่วยซิลอีกสามคน และหมอยังเล่าว่า น้องบิลเห็นในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงจูงมือเด็กๆสามคนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ด้วย เรื่องสุดท้าย คือพอช่วยเด็กออกมาหมด และทีมหน่วยซิลที่อยู่กับเด็กทั้งหมด รวมทั้งคุณหมอภาค ออกมาหมด บังเอิญปั๊มน้ำเสียพอดี ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนหน่วยกู้ภัยไม่มีเวลาเก็บของ ต้องรีบเอาชีวิตรอดออกมาทั้งหมด จบภารกิจอย่างน่าตื่นเต้น แบบสไตล์ภาพยนตร์ฮอลลีวูดผจญภัยต่างๆ อาทิ Tomb Raider ที่ตอนจบสุสานต้องพังถล่มลงมาหมด ทุกคนวิ่งหนีออกมาสู่อิสระ แต่เหนือความบังเอิญใดๆ สิ่งที่ทำให้การช่วยเหลือน้องๆทั้ง สิบสาม คนนั้น คือการที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงห่วงใยและทรงติดตามปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่าและโค้ชอย่างใกล้ชิด เด็กๆทั้งหมด บังเอิญอายุใกล้เคียงกับพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระราชโอรสพอดี ทำให้ท่านผู้ว่ามีแบ็คที่แข็งแกร่ง มีอุปกรณ์พระราชทานที่เนรมิตเข้ามาอย่างทันเวลา มีจิตอาสาที่มาร่วมกันทำงานอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย ทุกคนทุกภาคส่วน จนหน่วยกู้ภัยและนักข่าวต่างประเทศประทับใจกันไปตามๆกัน อีกทั้งนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีมหาดไทย ผบทบ ผบทร ผบตร บัญชาการอยู่หมด แต่ทุกคนเลือกที่จะไม่พูด ไม่ออกมาแถลงข่าวให้สับสน ยกให้พ่อเมืองเชียงรายเป็นคนบริหารจัดการ และให้ข่าวพร้อมด้วยทหาร ตำรวจ กรมทรัพยากรธรรมชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับภาค ระดับพื้นที่เท่านั้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณและพระปรีชาสามารถอย่างล้นพ้น และในความบังเอิญหลายๆประการ ความร่วมแรงร่วมใจนี้มิใช่เรื่องบังเอิญ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าจากช่องของเรา ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ